เมี่ยงปลาผักสดยั่วๆจ้า เอาทำดีๆ ปลาเผาเด้อจ้ามื้อนี้ โตส่ำฝ่ามือกินคนละโตไปเลย โบะเกลือเข้าไปเลยจ้ะ เริ่มจ้า ตัวที่หนึ่ง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับแพรอีกแล้วจ้า มาพบกันในช่องแพรพากิน มื้อนี้กินเมี่ยงปลาเด้อจ้า ปลาโตบ่ใหญ่ปานใดจ้า แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดของเราคือเก่า ผักแบบโอ้โหหลายแฮง ยกแบบสวนเบ้อเร่อมาเลยนะจ๊ะ แล้วก็กินกับขนมเส้นนำจ้า แบบเต็มคักมื้อนี้ <laughs> บ่มีหม่องว่างจ้า วันนี้มาพบกับมีผักชี ผักคอส ผักกาดขาว ใบโหระพา ใบชะพลู แตงกวา โอ้ย ยกมาเบิดสวนจ้าทุกคนนี่ แล้วเราต้องเอาหนังปลาออกซะก่อน ปลาอุ่นๆ ฮ้อนๆ เติบนะจ้า เดี๋ยวขออนุญาตแกะหนังปลาก่อนเด้อจ้า คำแรก ไป เอาช้อนตักกันเด้อจ้า มันฮ้อนอยู่ เอาปลาใส่ เอาผักชีใส่ แล้วก็เอาขนมจีนใส่ แล้วก็เอาน้ำจิ้มใส่ แล้วก็เอาใส่ปลา เยี่ยม คำใหญ่แฮง ฝรั่ง ตำน้ำจิ้มเองคือเก่าจ้ะ พริก 10 เม็ดคือเก่านั่นล่ะ แล้วก็เผ็ดคือเก่า ใส่ผักชี ใส่ขนมจีน ก็โบะน้ำจิ้มเข้าไป แล้วก็เข้าปากจ้า แซ่บมาก อันนี้น่าจะได้ละ นี่จ้า ใส่ปลา ใส่ผักชี ให้กล้องดูหน่อย ใส่ขนมจีน ก็ราดน้ำจิ้ม ไป แซ่บทุกคำ เอาห่อใบชะพลูบ้าง ใส่ปลา ใส่ผักชี ใส่ขนมจีน โบะน้ำจิ้มเข้าไป แซ่บมากจ้ะ อันนี้ปลาสดๆ ตกจากบ่อ ใส่ปลาเข้าไป ใส่ผักชี ใส่ขนมจีน เริ่มเผ็ดแล้วจ้ะ กับบรุน้ำจิ้มแบบจุกๆ แซ่บ กินคำใดก็แซ่บคำนั้น โหระพา หอม ปลาสดเนื้อหวาน เด้งกำลังดี ผักครอสนะจ๊ะ ระวังก้างพร้อมเด้อทุกคน ใส่ปลาเข้าไป ใส่ใบผักชีจ้า ใส่ขนมจีน โห คำเบ้อเร่อเลย แล้วก็ราดน้ำจิ้ม แซ่บหลาย แซ่บทุกคำ ผักแบบเบิดสวนแล้วจ้ะนี่ผัก โอ้ย คลิปนี้ก็แซ่บอีกแล้วจ้าทุกคน แพรขอฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะ เดี๋ยวแพรสิไปลุยเต็มที่ก่อน จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แพรเฮ็ดคลิปต่อไปพร้อมเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย